ครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ้งรถเอไม่ป้ายแดงครับ ยี่ห้อ เอ็ม จี ครับนี่นะครับป้ายแดงหมาดๆเลยครับของไอ้ ของไอ้สมจิตเพิ่นออกมาครับรถป้ายแดงครับสีขาว สีขาวมุก ไปเบิ้งรอบๆคันเลยครับไป นี่แหละครับ เพิ่นออกมาขนเข่าเพิ่น ไปไว้ตาตากไปไว้แต่เฮ็ดข้าวปูครับ นี่แหละครับ เอ็ม จี อี เอ็กซ์ Tender หรือยังบุครับ สีขาว รถไม้ป้ายแดง ครับนี่นะครับ เดี๋ยวเบิ้งระบบภายในครับ นี่แหละครับระบบภายใน